สวัสดีค่ะเด็กๆ เรายังอยู่ในสัปดาห์ที่ 13 อยู่นะคะ ในหน่วยบ้านเธอบ้านฉันเหมือนกันไหม วันนี้คุณครูจะมาสอนให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษค่ะ อันนี้เป็นเล่มใหม่นะคะ เด็กๆ เล่มใหม่ที่เด็กๆจะต้องทำนะคะ ครูก็ปั๊มไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมข้างหน้าด้วยนะคะ เด็กๆยังลืมข้างหน้า อย่าลืมลากตามรอยปะด้วยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้ครูด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูหน้า 2 ถึงหน้า 9 อันนี้เป็นการฝึกมือนะคะ ว่าเรายังทำตรงเหมือนเดิมไหม คือตอนเราเรียนอยู่อนุบาล1เราอาจจะทำไม่ตรงนะคะ ตอนนี้เราก็ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเป็น A นะคะ A B เขียนตามรอยปะ และอย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ จนกว่าจะไปถึงหน้าที่ 9 ค่ะ นะคะ มี A B C D E F G H I J ถึงหน้า 9 นะคะ อย่าลืมทุกหน้าต้องระบายสีด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกสมุดนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ เด็กๆเขียนตัว A แต่อันนี้ไม่มีรอยจุดปะ เด็กๆจะต้องเขียนด้วยตัวเองตามจุดที่คุณครูจุดไว้ให้นะคะ พยายามเขียนให้ตรงกับตำแหน่งที่คุณครูเขียนข้างบนไว้นะคะ ให้เด็กเขียนให้ตรงเลย จนถึงตรงที่ครูจุดสุดท้ายนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นการเขียนชื่อเด็กหญิงเด็กชาย แล้วอย่าลืมอ2/2ด้วยนะคะทำตั้งแต่หน้านี้ไปจนถึงตัว E นะคะ ตัว E ค่ะ หน้านี้เลยค่ะ ถึงวันที่ 10 เลยนะคะ A B C D แล้วก็ E ค่ะ เป็นหน้าสุดท้าย ทุกหน้าเด็กๆจะต้องเขียนชื่อหมดทุกหน้าเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้แบบฝึกหัดมีแค่2เล่มเองนะคะ เด็กๆตั้งใจทำด้วยนะคะ ตั้งใจทำมันจะได้หมดเร็วๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ